นี่คือ fan game ของ Five Nights at Freddy เกมสยองขวัญเกี่ยวกับตัวมาสคอตกินคน แต่ไม่ต้องห่วงเพราะในเกมนี้ น้องๆ มาได้แบบน่ารักกว่าเดิม เอาน้อง <laughs> น้องมาทำพิซซ่าอุ้ยน่ารัก เฮ้ยนวดแป้งสุดยอดเลย เออไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ครับเราต้องเปิดเปิดสปริงเกอร์หรือเปล่าเปิดยังไงเฮ้ยสปริงเกอร์ได้โปรด Five Nights at Freddy's เวอร์ชัน demo อย่างที่ผมเคยบอกมาเสมอ คือผมไม่ถูกกับเกมเฟรดดี้มากๆ เล่นแล้วไม่เคยรอด อาจารย์โดนอีกแล้ว แต่นี่เป็น fan game ของเฟรดดี้ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากเล่นมาก แค่เห็นน้องชิก้ามีกล้ามก็กินขาดแล้ว Dash New รายงาน ในวันที่ ยี่สิบเก้า ฟริงกัวรีเดือนไหนครับเนี่ย อาณาจักรแห่งความอร่อยและความรื่นเริง Freddy's Pizza ในตอนนี้ได้เปิดให้บริการในท้องถิ่นของเรา ขอเชิญเหล่าบุตรหลานของท่านมาสนุกและเพลิดเพลินพร้อมกับความอร่อยได้ที่นี่ และที่ร้าน Freddy's Pizza ในตอนนี้ไม่ได้เปิดรับสมัครพนักงานมาเป็นยาม เนื่องจากมีคนหนุ่มไฟแรงคนหนึ่งได้ก้าวเท้าเข้ามาทำงานที่นี่แล้ว ถ้าหากคุณอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้แล้วก็ เชิญมาสำรวจที่ภัตตาคารของเราด้วยตัวเอง ตู้ไม่อยากจะเขียนอะไรอีกต่อไปแล้ว เสียเวลาชะมัดเลยทำไมต้องมาเขียนข่าวแบบนี้ เอ้าผมรู้สึกว่าเกมมันปั่นตั้งแต่บทเลย คืนที่หนึ่งเวลาเที่ยงคืน demo น่าจะมีคืนเดียวหรือเปล่า โอ้ อะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือน้องๆยังประจำที่อยู่ใช่ไหม แบตเรามี เก้าสิบเก้า นะครับ ผมอาจจะเล่นเกมนี้ได้เงอะงานหน่อยเนื่องจากผมไม่โปรเฟรดดี้เป็นอย่างมากอะ แล้วทำไมฟ็อกซี่มา spin wheel หมุนวงล้อ เฮ้หมุนทำไมอ่ะ ปิดไม่ได้ด้วย แปลกๆนะครับ อันนี้ห้องเก็บของ และอันนี้ก็มีหมุนเหมือนกัน อ๋อ เป็นทางวิ่งของฟ็อกซี่หรือเปล่า มันเชื่อมกันนะครับ แล้วก็ มีช่อล้มด้วย ว้าว เอาเป็นว่าอันนี้มีห้องทำพิซซ่าด้วย เราสามารถกดปุ่มเพื่อทำพิซซ่าได้ เอาเราปิดไม่ได้ทำกดทำแล้วคือทำเลย เอาเป็นว่าเมื่อกี้เขาบอกให้ผมอ่านคู่มือ เฮ้ย ไฟกระพริบยังไม่ได้อ่านเลย คู่มือสมาชิกเฟรดดิตพิซซ่า ไฟกระพริบแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำผมได้โปรดให้ผมอ่านคู่มือก่อน โอ้ นี่ผมต้องอ่านบทนี้เลยอะวันนี้เป็นวันที่แสนพิเศษ เนื่องจากคุณได้กลายเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของครอบครัวเฟรดดิตถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะมาเฉลิมฉลองด้วยกัน ถึงแม้ว่าเฟรดริกและผองเพื่อนจะอยู่ที่นี่ก็ตาม แต่งานของเราไม่ใช่ความสนุกและเกมเสมอไปแล้วไฟไฟมันกระพริบวะเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย และคู่มือนี้ช่วยนำทางคุณผ่านค่ำคืนนี้ไปอย่างปลอดภัยได้ โอ้โห เอาละครับหน้าที่สอง การทำพิซซ่า มันคือความภาคภูมิใจของเฟรดดิตที่จะเสิร์ฟพิซซ่าที่สดใหม่ที่สุดที่เหนือจินตนาการ ความลับของพวกเราน่ะเหรอ ก็คือเราเตรียมพิซซ่ากันตลอดทั้งคืน ด้วยฝีมือของพนักงานกะดึกของเรา หน้าที่ของคุณก็คือต้องเตรียมพิซซ่าให้พร้อมก่อนที่จะเช้า ขอบคุณเราเราเราโอ้ยมันขี้เกียจอ่านเหลือเกินเปิดหน้าโอ้โหมันมีแนะนำตัวละครนู่นนี่นั่น ก็คือเรามีระบบสปริงเกอร์นะครับใช้ใช้จัดการเจ้าตัวนี้ได้ มีระบบเลเซอร์เอ่อแล้วก็มีระบบการหมุนวงล้อหมุนทำไมก็ไม่รู้ผมว่าผมไม่มีเวลาอ่านแล้ว แถมยังแนะนำตัวละครพี่หมีเฟรดดิสพี่หมีตัวใหญ่ใจดี อ๋อตัวนี้น่าจะแพ้น้ำใช่ไหมต้องเปิดสปริงเกอร์โอเคชิก้าชิก้าจะทำพิซซ่าเหรอแล้วก็มีฟ็อกซี่ผู้หมุนวงล้อเอาเป็นว่าจบคู่มือฉบับเร่งรัดบทแบตเหลือหกสิบแปดแล้วเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทำไมไฟไหม้เฮ้ยยังทันยังเพิ่งอ่านคู่มือเองพี่พี่ครับเฮ้ยเราต้องเปิดเปิดสปริงเกอร์หรือเปล่าเปิดยังไงเฮ้ยสปริงเกอร์ได้โปรด พี่ให้คู่มือมาอย่างยาวแล้วผมต้องอ่านต้องแปลเนี่ยนะ ทั้งตึกของเรานั้นได้ติดตั้งระบบสปริงเกอร์เอาไว้ที่สามารถเปิดได้จากไฟแพดไฟแพดคืออะไรวะแต่ดูเหมือนน้องบอนนี่จะไม่ชอบเปียกๆนะครับ เลเซอร์ประตูออฟฟิศของเรานั้นเป็นเลเซอร์จริงเหรอ วู้ของจริงคือ ไม่มีประตูแต่ว่าใช้เลเซอร์แทนนะครับว้าวแล้วเราก็ต้องคอยหมุนวงล้อให้กับฟ็อกซี่เมื่อวงล้อหยุดเมื่อไหร่เราต้องไปกดปุ่มหมุนโอเค คำสรุปว่าน้องชอบไอ้วงล้อนี่มากสินะ มาเช็คกล้องกัน ดูเหมือนทุกคนยังอยู่ที่กล้องหมายเลขหนึ่งนะครับยังดูดีอยู่ และ เฟรดดี้มีเฟรดดี้ที่จอนี้ อันนี้ห้องทำพิซซ่าผมต้องกดทำพิซซ่าไหมครับจัดไป อาจจะต้องทำหลายอันหน่อยนะครับ หืม ไม่มีอะไรนะ โอ้ยนี่ไงเราเปิดสปริงเกอร์ที่อันนี้ได้นะครับ แล้วตอนนี้พิซซ่าก็เสร็จเออหืม เอาน้อง <laughs> น้องมาทำพิซซ่าอุ้ยน่ารัก โอ้นั่นน่ะมีการโรยผงด้วย ซึ่งในตอนนี้ขยับมาแค่น้องชิก้าคนเดียวนะครับน้องมาทำพิซซ่าเอ้ยนวดแป้งสุดยอดเลย เออไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องเปิดสปริงเกอร์ให้น้องเออเรียบร้อยดับไฟ รอบนี้เฮ้ยบอนนี่หาย บอนนี่แบบ <laughs> หน้าประตูเราใช่ไหม เอ๊ะ อ๋อถ้าเราใช้กล้องนานพลังงานเราจะลดเร็วขึ้นด้วยเหรอ ห้ามส่องนานนะครับตอนนี้ลิงกำลังเรียนรู้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าอย่างไรผมเปิดน้ำก่อนแล้วกัน มันเริ่มร้อนนะครับแสดงว่าเราต้องคอยดูอุณหภูมิมุมขวาล่างด้วยตอนนี้ตีสามแล้วเอาวะอย่างน้อยก็ดูดีกว่ารอบแรก แล้วน้องจะจ้องหน้ากับผมอีกนานไหมครับเนี่ย เฮ้ยไฟไหม้อีกแล้วน้องน้องทำไฟไหม้ร้านบ่อยจังเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ โห โอ้ยโอ้ยปิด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 ก่อนมือ ว้าว โอ้น่ากลัว ถึงจะน่ารักแต่ก็น่ากลัวดูภาพน้องๆตรงนี้สิครับน่ารักขนาดไหน โอ้ โอ้ยมาทางนี้แทนแล้วบอนอย่าอย่าเพิ่งเข้ามาบอนนี่ ไม่รู้น้องมีชื่อใหม่หรือเปล่านะครับแต่ผมเรียกบอนนี่ไปบอนนี่ไปก่อนแล้วกันนะ บอนนี่เบเกอรี่ว้าวไฟไหม้อีกแล้ว <laughs> ชิก้านี่ตัวป่วนจริงโอ้เออาก็ทำไฟไหม้ อ่า โอเคตอนตีห้าแล้วเย้อีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟกระพริบ ช่องลมมีอะไรหรือเปล่า ช่องลมยังปลอดภัยดี อืม โอ้ ไม่เป็นไรพี่จะอาบน้ำยันเช้าเลยก็ได้ใกล้จะหกโมงเช้าแล้ว อ่ะ เอาเปิดน้ำทำพิซซ่าด้วย อีกนิดเดียวจะเช้าแล้ว ผมต้องรอดไปได้แน่ๆเลยคืนแรก มันมีกี่คืนครับเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ผมภูมิใจในตัวเองสุดๆมีคืนสองเลยนึกว่าจะจบ demo ทั้งเสียใจและโล่งใจในเวลาเดียวกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเปิดนี่ก่อนดิ คู่มือการบริการ animatronic เฟรดดี้พิซซ่า มีคู่มือ animatronic อีกเหรอโมเดลเฟรดดี้นะครับมีแยกส่วนให้ดูส่วนประกอบต่างๆว้า คุณจะให้ผมอ่านจริงๆใช่ไหมในเกมนี้สปริงเกอร์ โอเคโอ้เรื่องหายไปสองตัวเลยเริ่มมา โอ้เขายังช่วยที่น้องตั้งใจทำพิซซ่านะครับ แล้วบอนนี่ไปไหนบอนนี่บอนนี่อยู่นี่อยู่ขวา อ่ะผมเริ่มเชี่ยวชาญขึ้นนะครับอย่างน้อย ผมว่าผมไม่มีเวลาอ่านแต่ว่านี่คือเฟลิกเฟลิกคือฟ็อกซี่ใช่ไหม อ่าน้องบอนนี่ชื่อเบอร์นาร์ด แล้วก็น้องคาร่าได้เลยพี่จำชื่อน้องๆได้แล้วน้องๆจะได้ไม่โกรธพี่ถ้าพี่เรียกชื่อผิด เฮ้ยทำไมมีเสียงแปลกๆวะช่องลมมีอะไรเปล่าไม่มีร้อนเอามันร้อน โอ้ยต้องอาบน้ำตลอดเวลาเลยคืนนี้ ผมว่ายามควรใส่ชุดกันฝน อืมหลักๆเลยคือเราไม่ควรดูกล้องบ่อยนะครับเพราะว่าพลังงานจะลดผมต้องรู้สึกรู้จักอยู่เฉยๆบ้าง แล้วก็จ้องมองห้องยาม ใช่ไหมแต่คืนที่สองก็ยังไม่น่าโหดขนาดนั้น เรายังดูกล้องต่อไปได้ อ่า เฟรดดี้หายเฮ้ย ไม่เคยหายมาก่อนเราอยู่นะ อย่านะ เฮ้ยโอ้ยนี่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 ก็เนียนมาเลยเนียนมาเลย น่ากลัวนะเราเนี่ยเริ่มร้อนเริ่มร้อนปิดไฟก่อน ว้า เฮ้ยได้ไง โอ้ผมเหลือแค่แขนอย่างนั้นเหรอ โอ้แล้วน้องเข้ามาได้ไง ไม่ใช่ว่าผมเปิดเลเซอร์ไล่น้องไปแล้วเหรอ หรือว่าน้องยังไม่ไป ร้ายจริงๆเอาทำไมเริ่มมามีเสียงไก่ย่างเลยยังไม่ทันทำอะไรอ่ะปิดไฟ น้องชิก้านี่ซนจริงๆให้ตายเถอะ เฮ้ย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 ช็อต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  น้องเบอร์นาร์ดก็มาหาน้องเฟลิกซ์นะครับ ตอนนี้กำลังหมุนวงล้อเล่นกันอยู่ ส่วนอ้าวน้องคาร่าทำพิซซ่าเสร็จแล้วเหรอ โอเคทุกอย่างดูดี หรือว่าความร้อนมันเพิ่มเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะ ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะผมจะไปทำพิซซ่าต่อ ฮะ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 เสียงอะไร ไม่มีอะไรนะหรือว่าอยู่ช่องลม เฮ้ยผมต้องทำไงอ่ะผมต้องเปิดเลเซอร์ค้างไว้เหรอไม่ได้ ผมโดนจ้องจะเล่นอยู่ตลอดเวลาที่นี่ไม่ปลอดภัย อย่าอย่าเฮ้ยเปิดผิดไปเลเซอร์เลเซอร์อย่าเข้ามาต้องเข้ามาแค่ไหนถึงจะเปิดเลเซอร์ได้ครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมาแล้วเสียงเสียงเสียงท่อท่อ เอาอย่าเข้ามานะเฟรดดี้แกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ โอ้โห เฮ้ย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 มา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 แล้วมาแล้วซ้ายซ้ายเออไล่ไล่ไปก่อน โอ้ยปิดสปริงเกอร์ด้วยโอ้ลืมลืมปิด อันนี้กลับไปยังอะ ไปไหนแล้ว เฮ้ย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 โอ้หลอนหลอนหลอนหลอกหลอนหายเยอะแล้วเฟรดดี้อยู่ไหนเฟรดดี้มาช่องลมอีกแล้ว ทำไมพวกนี้มันดื้อเหลือเกินนี่เพิ่งจะตีหนึ่งเองนะ ต้องเปิดเสียงดังๆแล้ว อย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 เปิดเลเซอร์ เลเซอร์เออเฮ้ยนี่ด้วยอืมสองคนในทีเดียว โอเคเฮ้ยเสียงวิ่งเสียงวิ่งหรือเปล่าเสียงวิ่งหมุนวงล้อหมุนวงล้อวงล้อหรรษามหาสนุกเปิด เมื่อกี้เฟลิกแม่งวิ่งด้วยโอ้ว้าว โอเคทุกอย่างดูดีร้านไฟไหม้นิดหน่อยแต่ทุกอย่างยังดูดี ปิดน้ำเฮ้ยมามาผมเห็นมือมือ ระทึกตั้งแต่ตีสองเลยเหรอ ให้พี่ได้อยู่อย่างสงบบ้างเถอะได้โปรด อ้าวไฟกระพริบแปลกๆเฮ้ยเสียงอะไรเสียงพิซซ่า อ่ะกดคุกพิซซ่าต่อ พิซซ่านี่อาจจะล่อน้องคาร่าไว้ได้นะครับน้องน่าจะไม่มากวนเราหรือเปล่า โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามันยากกว่าเกมเฟรดดี้จริงอีกนะเฟรดดี้จริงภาคแรกมันยังมีเสียงนะครับว่าตัวละครมา แต่อันนี้ผมรู้สึกมันมาแบบเงียบๆเลยอะ หรือหูฟังผมอาจจะเบาเกินไป ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เปิดเสียงดังก็กลัวสะท้อนเข้าไมค์ทำลายสมาธิอุ้ย โว้ อ่าพุ่งมาทำพิซซ่าตกใจหมด อ่ะกดพิซซ่าต่อ ฮะ อะไรเหรอฟิซซี่มา แต่ไม่เป็นไรตีสี่แล้วอีกนิดเดียว เฮ้ยยังไงเนี่ยเราเนี่ยยังไงเจออย่าอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมลืมหมุนวงล้อให้น้องวงล้อวงวงทันไหมทันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยต้องไปไปไปอันนี้อันนี้เลเซอร์ โอ้นึกว่าไม่ทัน ผมลนมากเมื่อกี้โอ้ ทุกอย่างดูดีเอาเหลียงไฟอีกเปิดสปริงเกอร์เสียวมากเฮ้ย ขวาซ้ายไม่มี อยู่ไหนอะ ไอ้นี่มาอีกโอ้โหชีวิตผมขวาซ้ายขวาซ้าย เฮ้ย เลเซอร์ยังไม่ต้อง เปลี่ยนไปกล้องนี้ก่อนกดคุกพิซซ่า ฮะ โอ้โหน้ำมาไฟเลเซอร์ทุกอย่างเปิดให้หมดเลยจังหวะนี้มีอะไรเปิดให้หมดอย่านะอย่าเข้ามาเฟรดดี้ เฟรดโอ้ ผมกดทันใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ โอ้โห วงล้อพิซซ่าทุกอย่างโอเคปิดปิดสปริงเกอร์ได้ ตีห้าแล้วตีห้าแล้วตีห้าแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว อุ้ยมีก็มาบ่อยเหลือเกินนะช่องลมนี้เป็นอะไรเป็นผีช่องแอร์เลยครับน้องหมายถึงเบอร์นาร์ดหมายถึงเบอร์นาร์ดจำชื่อไม่ได้แล้วตอนนี้สับสนเฮ้ยนั่นอยู่อยู่นั่นอยู่นั่นมือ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 อย่าอย่าเข้ามา เฮ้ยไอ้นี่ต้องการวงล้อวงล้อหันษามหาสนุกเฮ้ย นี่เลเซอร์พี่เปิดเลเซอร์แล้วน้องกลับไป อย่าเข้ามา <laughs> มีอะไรไหมไม่มีไม่มีเริ่มร้อนเริ่มเปิดน้ำเปิดเลเซอร์เปิดน้ำแล้วเลเซอร์พร้อมๆกันไม่มีทางที่น้องจะเข้ามาได้เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยมือมือมือเลเซอร์ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้โหตีห้าแล้วแต่แต่ ทำไมกัน เอาล่ะรอบนี้เล่นใหม่แบบไม่โวยวายนะครับผมจะตั้งใจฟังเสียงในเกมบ้าง น้องๆจะได้ไม่มาเล่นผม ตอนนี้เวลาตีสามทุกอย่างยังดูดี เริ่มไม่ดูดีเท่าไหร่แหละแปลกๆเปิดน้ำเลยละกัน เฮ้ย เนียนจริงนะเราเนี่ย เฟรดดี้ไม่ขยับด้วยว่ะเนี่ยมันล่อผมนานมากเลย ล่อให้ดูกล้องนะครับ มาอีกแล้วเราเนี่ยเนียนนะ ไอ้นี่ยังไม่ขยับ โดนไป ปิดสปริงเกอร์ โอเคหรือว่าการเปิดสปริงเกอร์ทำให้เบอร์นาร์ดขยับเร็วกว่าเดิมเพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำก็เป็นไปได้นะครับไม่ชอบแบบไม่ได้ไม่ชอบแล้วหนีน้ำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนี่ทำไงอ่ะ เอ๊ะ ใครเขาเปิดไฟเทคครับเนี่ย วะ เอาผมงงทีนี้ผมต้องทำไงกับเจ้านี่ เฮ้ยเฮ้ย โอเคยังเปิดเลเซอร์ได้แล้วเนี่ย ไอ้นี่คือมาเต้นน่ะเปิดเลเซอร์ไม่ได้ด้วยปิดสปริงเกอร์ก่อน <laughs> ไม่ใช่ผมไล่น้องไปแล้วอ่ะ อืม อันนะมาอีกแล้วเหรอเราอ่ะ พิซซ่า อย่านะพี่จ้องอยู่นะ ตีห้าแล้วพี่จ้องอยู่นะ น้องไม่มาว่ะน้องแบบเล่นจิตวิทยามาแล้วในที่สุด ข้างบนเหรอไม่มีพิซซ่าเฮ้ย หลอนนะเราอ่ะ โอเค ทุกอย่างดูดีตอนตีห้า อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมจะไม่ประมาทผมดูทุกที่เอ้ยนี่ทำพิซซ่าต่อ เออ รอดเถอะนะได้โปรดปล่อยพี่ไปเนาะ เฮ้ยแต่รอบนี้ดู น้องๆแบบชิลกับผมนะ ดูวงล้อนิดนึง ดูดิไม่มีใครมาเอาวะ พิซซ่าตามต่อ ผมทำพิซซ่าได้เยอะมากทำเป็นสิบถาดในวันเดียว ต้องรอดแล้วเนี่ย ฮะวงล้ออุ้ย เย้ หกโมงเช้าเสียงดังมากปวดหู แล้วก็เป็นอันจบ demo <laughs> ในที่สุด คือเอาจริงถ้าให้ผมเล่นเกมเงียบๆแบบใช้สมาธิเต็มที่อ่ะผมเล่นได้ดีกว่าในคลิปเยอะเลยนะเว้ยผมจะได้ตั้งใจฟังเสียงนู่นนี่นั่นเพราะว่าเวลาเราพูดอ่ะเราไม่ได้ยินเสียงในเกมเหมือนกันนะครับได้ยินแต่เสียงตัวเอง ก็เป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้เหมือนกันและอยากเห็นผมเล่นตัวเต็มเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ และก็เช่นเคยถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับการกดไลค์ก็จะเป็นการ support ผลงานของผมได้มากๆเพราะว่า YouTube เนี่ยจะเอาคลิปนี้ไปแนะนำให้กับคนอื่นมาดูมากขึ้นแบบนั้นผมจะดีใจมาก จะได้ทำให้ทุกคนรู้จักเฟรดดี้เวอร์ชันน่ารักมากขึ้น แต่คลิปนี้ยังไม่จบเท่านี้ก่อนจากกันไปเรามาลองดูฉาก jump scare ของแต่ละตัวกันบ้างนะครับ มาเริ่มจากฉากไฟไหม้ก่อนละกัน ผมจำไม่ได้ว่าตัวที่ทำไฟไหม้ใช่น้องคาร่าหรือเปล่าแต่ว่าน้องกำลังนวดแป้งอย่างน่ารักและทำพิซซ่า เฮ้ยเฮ้ยเริ่มไฟไหม้แล้วนั่นแหละที่ผมต้องการ ไฟไหม้โอ้น้องทำไฟไหม้ครัว <laughs> ไฟไหม้นี่ของคาร่าใช่ไหมอุ้ยร้อนร้อนร้อนมากร้อนมากร้อนอ๋อร้อนเหลือเกินเอา error ดูกล้องไม่ได้แย่แล้ว อันนี้คือร้อนเกินไปใช่ไหม สรุปคือ น้องจับเราไปทำเป็นพิซซ่า เอาละครับและตัวต่อไปก็เป็นของเบอร์นาร์ดตอนนี้เบอร์นาร์ดยื่นมือเข้ามาแล้ว มาดูกันว่าน้องจะเข้ามาเมื่อไหร่พี่พร้อมต้อนรับเสมอ มาเร็วสิเบอร์นาร์ดหรือต้องให้เปิดสปริงเกอร์ต้อนรับอ่าเผื่อน้องจะมาเร็วขึ้น <laughs> มาเร็วจริงด้วยว่ะน้องไม่ชอบน้ำ ว่าไงเบอร์นาร์ด เฮ้ยหวัดดีนี่พี่ไอโตะเอง ยามคนใหม่ ทำไมยืนจ้องกันนานจัง ฮะ เอาจ้องจนเฟรดดี้มาแล้วนะเนี่ย อ๋อรอเปิดกล้องเหรอ อันน่าน้องค่อยๆคืบคลานเข้ามาเอ้าเฟลิกซ์ก็มาเหรอ มาดูกันว่าใครจะได้ก่อนนะครับใครใครดีนะใครดีนะ ไหนใครอยาก jump scare พี่ไอโตะมาเลยครับพี่พร้อมแล้ว นี่น้องจะมาพร้อมๆกันครับ คือน้องจ้องพี่นานนะเนี่ย เอาข้างบนนี้ก็มาตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วน้องยังไม่จำพี่จริงเหรอ นี่พี่จ้องกับน้องนานจนไฟไหม้แล้วนะ เสียงไฟไหม้มาเปิดสปริงเกอร์ก่อน อุ้ยนี่มา <laughs> ฟิลิกนี่จ้องนานมากนะ เราต้องเปิดเลเซอร์ไล่ไหม ไล่ไม่ได้นะครับ เอ้า เอ้า สรุปคือน้องอยู่จนตีห้าก็ยังไม่จำผมนะครับ ผมว่ามันน่าจะ bug ว่ะ ปล่อยน้องไว้แล้วกัน งั้นผมปล่อยให้เฟรดดี้เป็นคนจำแล้วกันนะ มาแล้วเย้ <laughs> โดนกิน เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Five Nights at Freddy's Version Demo ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกคนที่ support ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ รวมทั้งสมัครสมาชิกมากๆนะครับ วันนี้ผม aito ก็ต้องขอตัว ลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ เอาสรุปเรามากดดู jump scare ได้เองเหรอ เอาแล้วผมตามหาตั้งนานเพื่ออะไร <laughs> โถ่เอ้ย สรุปว่ายังไม่มีของหมาป่าเฟลิกนะครับแม่น่าเสียดาย อ่ะหลอนๆกันไปก่อนจบคลิป